ระวังลื่นนะลูกจับมือกันไว้ เราเที่ยวทะเลเที่ยวน้ำตกกันแล้วนะครับแต่วันนี้ผมจะพา ท่านมา ขึ้นถ้ำครับอ๋อ
ก่อนปกติผมพาเด็กรอบเขาพยายามปรึกษาก็รู้ก็บอกว่าแนะนำเด็กว่าต้นนี้ต้นนี้ต้นสมุนไพรอะไรต่างๆเด็กก็มีชีวิตชีวาดี
โอ้
ก็เหมือนเราอยู่เรียนมันเซ็งมันนี่พอออกแล้วโอ้โหมันตื่นเต้นเลย
ดีเลยครับอาจารย์ดีเลยครับดีเลยครับ
ตื่นเต้น
อ่ะโอเคงั้น
ครับผม
อ่ะถ้ำถ้ำถ้ำเย็นอะไรเนี่ยมันเข้าไปไกลไปลึกไหมไม่ถึงเดินไกลไหมฮะ
นี่ใกล้ๆเดินไป
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมไปถ้ำนี้ก่อนค่อยไปถ้ำเขาปูนเนาะ
เออครับ
อ่ะไปไปกัน อ่ะเดี๋ยวผมไปรออยู่นู่นครับ อ้าวปลาลูก ครับเดี๋ยวเราจะ ไปเที่ยวถ้ำกันนะครับ ที่อาจารย์ คุณครูบอกว่า เป็นถ้ำเย็นนะครับคือเราก็ไม่เคยมา ที่นี่ตำบลพลวงทองอำเภอบ่อทองแล้ว เราเที่ยวน้ำตกเที่ยวเขา เที่ยวน้ำตกเที่ยวเขาเที่ยวทะเลแล้ววันนี้เราจะมาเที่ยวถ้ำครับ เอาละเจ้าถิ่นเยอะแยะเลย ถ้ำเย็นที่
พอถึงตรงนี้มันจะเย็นเลยครับ
เขาชะอางนะครับ มีลมผ่านแล้วครับอาจารย์
ลมผ่านข้างบนลงมานี่มาถึงตรงนี้แหละเย็นเลย
เออจริงนะ
แล้วลองดูสิเมื่อกี้มันกันร้อน
เย็นเย็นเย็นใช่ครับ เย็นเลยลูก
แต่ก่อนผมพาเด็กมาสามสิบสี่สิบ
เออ อ๋อผมผม
ผมก็มาจุดธูปเทียนตรงนี้
อืม
เข้าไปนั้นพื้นต่ำลงไปเขามาขุดเอ่อที่ค้างคาวที่สะสมมาเป็นหลายร้อยปี
ครับ มันเข้าไปลึกไหมครับอาจารย์ในข้างในเนี่ย
ก็ไปประมาณ เกือบร้อยเมตร
อ๋อไปเอาลูกไป
แล้วไปไม่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับวันนี้เราจะตามน้องๆไปนะครับ
ครึ่งนาที
อ่ะเราต้องหลับตาก่อนนะครับ
ตาก่อน เพื่อตาเรามาตาเราจะเปลี่ยนปรับสภาพแบบจากที่เจอแสงแล้วเข้าไปนู่นเย็นเกาะกลุ่มกันมานะไอ้ตัวเล็กมาฮะ เกาะกลุ่มกันมานะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนดิ
อ่ะ
เวลา
อาจารย์ไฟก็ได้ครับ
เวลาเด็ก ถือเทียนมาถ่ายรูปออกมาเปิดมาเอ้าเดี๋ยว
อ่ะ จับมือกันไว้ลูก
จับมือ
ตอนนี้เรากำลังเข้า
นู่นครับเห็นไหมครับ
เข้าถ้ำนะครับ
เห็นไหม
โอ้ขังคาวเยอะมากเลยครับ
นู่นนู่น
ลูก อ่า
โอ้พระพุทธรูป
อ่ะไป
ตามมันจะ
เราจะไปดูพระพุทธรูปกันนะครับ
จับมือกันมานี่นี่ดูสายไฟ
เดินตามมา
นี่ลงมาจาก
โอ้
เอาจับมา
เดินตามอาจารย์ไปนะครับ ทีนี้เรา โชคดีมากเลยครับได้มาพบกับอาจารย์กับน้องๆ
จับหลัง
อาจารย์ก็เลยเป็นผู้นำทางเราเข้าไปในถ้ำนะครับ
จับ
อืม นี่ครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าถ้ำเย็นนะครับ เย็นจริงๆนะครับตะกี้เราเดินขึ้นมาแล้วมันจะร้อน พอมาถึงปากถ้ำนี่เย็นมากเลยนะครับ เพราะลมจะผ่านมาจากช่องนี้นะครับ อ่า อ่าลูกอ่ะ นี่นะครับ ข้างในอาจารย์บอกว่ามีพระพุทธรูปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราตามไป ค่อยๆเดินนะลูก อ่า เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมลูก เห็นไหม อ่า นี่ก็จะเป็นห้องโถงนะครับ
จากมือนี้หอดมือนั้นสิบ่ยอมให้ผู้ใดมาทำร้าย
อืม
จากนี้สิคอยดูแลเจ้าให้ดีๆบ่ให้ผู้ใดเข้ามากำไกลในชีวิตเจ้า
อืม ไปลูก
บ่เชื่อว่าความ
อ่า เดินจับมือกันไป
จริงอยู่บ่
<laughs> นี่เป็นการศึกษานอก นอกโรงเรียนนะครับ นอกสถานที่ ให้เด็กๆได้เรียนรู้ในการ อ่า สัมผัสกับธรรมชาติที่แท้จริงนะครับ นอกจากในตำรานะครับ เราก็มา สัมผัส ของจริงกันนะครับ อ่า บริเวณนี้ก็จะ ทาง เรียบหน่อยนะครับ ก็มีขรุขระบ้าง แต่ก็ เดินได้น้องๆเดินกันฉิวเลยนะครับ
กูกูมากูกูมา มีบันไดนะ
ระวังลื่นนะลูก จับมือกันไว้
เคยปิดใจบ่ยอมรับมัน
อ่า นี่นะครับ มีพระพุทธรูปอยู่ในถ้ำด้วยนะครับ
จากมือนี้หอดมือนั้นสิบ่ยอมให้ผู้ใดมาทำร้าย
เราก็จะ
ต่อจากนี้สิคอยดูแลเจ้าให้ดีๆบ่ให้ผู้ใดเข้ามากำไกลในชีวิตเจ้า
ไหว้กันนะครับ เรามาถึงแล้วนะครับ นี่นะครับ มีพระพุทธรูปอยู่ในถ้ำด้วยนะครับ
ว่าปกติเด็กๆหรือเรียนแล้วไปถ่ายรูปกันอุ้ยสวยมากเลย
อ๋อครับครับ
มันสะท้อนกลับคืนมา
ครับ
ชีวิตเจ้าของเป็นหยังต้องมา
เดี๋ยวเราจะ ไปขึ้นที่ ถ้ำเขาหินปูนนะครับ เพื่อขึ้นไปชม ชมวิวทิวทัศน์ของ ตำบลพวงทองนะครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าเขาชางทรงเครื่อง
เขาชะอางทรงเครื่องนะครับ
ระวังตกหลุมนะจ๊ะ เออเขามาขุดหลุมแต่ก่อนไม่ไม่เป็นหลุมใหญ่แบบนี้เขาขุดเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม ครับ โชคดีจังเลยมามาเจออาจารย์นะครับ คือเราไม่ได้นัดกับอาจารย์ไว้นะครับ คือผมผ่านมาแล้ว จังหวะที่อาจารย์พาเด็กๆออกมาเรียนรู้นอกสถานที่นะครับ
ดูดูดูอย่างนี้อย่างนี้
อ่า เอาละ นี่ครับทางออกแล้วครับ นี่นะครับปากทางเข้านะครับปากทางเข้าถ้ำตรงนี้เขาเรียกว่า ถ้ำเย็นนะครับ ถ้ำเย็น นี่นะครับเรายืนอยู่จุดเนี้ยจุดนี้จะร้อนนะครับ รู้สึกถึงความแตกต่างจากอุณหภูมิเลยนะครับ พอเราขยับมา แค่ก้าวเดียวนะครับตรงเนี้ย เย็นมากเลยครับเย็นจริงๆครับ มันต่างกันนะครับ เราดูครับ เนี่ยขยับมาแค่นี้นะครับตรงนี้ร้อน อ่าเราขยับออกซ้ายไป นิดนึงตรงนี้เย็นนะครับ อ่าแปลกดีครับต้องมาลองเองครับเย็นมากๆ